ซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบครันมากนะครับเหมาะกับยุคนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเขาเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับผมเป็นยามรักษาความปลอดภัยนะครับผมเป็นหูเป็นตาให้กับเรานะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็อยู่กับเจ้ากล้องวงจรปิดนะครับผมจากทาง Xiaomi นะครับเป็นกล้องวงจรปิดที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบครันมากนะครับเหมาะกับยุคนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเขาเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับผมเป็นยามรักษาความปลอดภัยนะครับผมเป็นหูเป็นตาให้กับเรานะครับผมถามว่าเป็นยามรักษาความปลอดภัยกับเรายังไงนะครับกล้องวงจรปิดแน่นอนครับเวลามีอะไรต่างๆนะครับเขาสามารถแจ้งเตือนให้กับเราได้ครับที่สำคัญครับตัวนี้นะครับเหมาะกับยุคนี้ยังไงเหมาะกับยุคนี้ตรงที่เขานะครับสามารถเป็นผู้ปกครองให้กับเราได้ครับเพราะว่าเรานะครับหรือว่าลูกของเรานะครับผมต้องเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราต้องทำงานนะครับอยู่คนละที่เลยนะเราสามารถที่จะคุยกับลูกได้แล้วก็สามารถที่จะดูลูกได้นะครับผมแม้เราไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าซึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าการเชื่อมต่อของเจ้า Xiaomi ตัวนี้นะครับก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากนะครับผมไม่ต้องง้อช่างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความละเอียดของภาพนะครับผมที่ได้มานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็นความละเอียด เอช ดี นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าในกล่องนะครับเขาให้มาเนี่ยครบครันเลยนะครับผมหนึ่งนะที่เราได้มาก็เป็นนี่นะครับผมอ่าเป็นคู่มือที่เราอ่านกันบ่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับติดตั้งนะครับเหมือนเราจะติดตั้งเป็นข้างฝานะครับก็ติดตัวนี้ไว้ข้างฝาเลยนะครับแล้วก็มีเป็นหัวระเบิดนะครับแล้วก็เป็นน็อตเนาะแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เป็นสาย Type C มานะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็นกล้องนั่นเองนะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะเก็บแบตเตอรี่ได้นะครับเพราะว่าเขานะครับต้องเสียบสายชาร์จไว้ตลอดนะครับในการใช้งานเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เพื่อนๆไว้พิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะโอเคการเชื่อมต่อนะผมบอกได้เลยว่าง่ายแสนง่ายครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านครับทำยังไงนะครับเพื่อนๆเราก็เพียงแค่เอาสายนะครับผม micro ยู เอส บี เสียบเข้าไปที่พอร์ต micro ยู เอส บี ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องเขาก็จะพูดออกมานะครับสักครู่หนึ่งปุ๊บนี่นะครับพอเราเสียบไปนะครับจะมีไฟสีส้มขึ้นที่ด้านหน้ากล้องตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าหลังจากนั้นนะครับก็จะหมุนไปหมุนมานะครับผมแล้วเรานะครับผมทำการอ่าโหลดแอปตั้งไว้ได้เลยก็ได้นะครับผมชื่อแอปว่า Mi Home นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android
Please use the mobile phone scan the Q R code on the board labeled and the configuration interface. Waiting for connection.
อ่านะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดแอปจากไหนนะครับผมอ่าไม่อยากพิมพ์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเครื่องได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลย
Waiting for connection.
นะครับเขาบอกให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับนี่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับอ่าเพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมานี่นะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับซึ่งผมเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่ของผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi
Waiting for connection.
นี่นะครับเพื่อนๆทำการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi สี่ เท่านั้นนะครับเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า ได้นะครับเพื่อนๆถ้าสมมติเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า เนี่ยเขาจะไม่ connect ให้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆให้เราทำการเข้าไปในแอปนี่เลยนะครับผม Mi Home ครับเพื่อนๆเข้าไปเลย
Waiting for connection.
อ่านะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับอ่านะฮะนี่นะครับพอเราเข้าไปในแอป Mi Home นะครับเขาก็จะให้เราเพิ่มอุปกรณ์ครับเพื่อนๆผมก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับแล้วก็ผมก็ต้องการเพิ่มกล้องถ่ายวิดีโอนะครับก็คือนี่กล้องตัวนี้นั่นเองนะครับก็กดไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆยก
Waiting for connection.
ให้เพื่อนๆยกนะครับผมตัวของกล้องของเรานะครับผมแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเลยนะนี่สแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บหลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เรานะครับทำการเชื่อมต่อครับผมยืนยันแล้วก็ถัดไปเลยครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการใส่รหัสผ่านนะครับผมของ Wi-Fi ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ
Waiting for connection.
นี่เนาะ เราก็เลือกเลยนะ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปปุ๊บแล้วก็กดถัดไปครับเพื่อนๆนี่แล้วก็กดเข้าร่วมเลยครับปุ๊บรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะทำการ connect ให้ฮะแล้วน้องก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับเชื่อมต่อสำเร็จนะครับแล้วก็รอไปแล้วครับตัว
Waiting for connection. Connecting. Please wait.
อ่านะครับให้น้องเขาเชื่อมต่อไปเรื่อย
Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed. Device online.
เสร็จหรือยังอ่านะครับน้องเขาก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยสมมุติว่าเราซื้อไว้หลายตัวนะครับเราจะตั้งห้องนี้ไว้ในห้องสำนักงานก็ได้หรือเราจะตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นี่ผมจะตั้งเป็นห้องห้องนั่งเล่นดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่ผมก็กดถัดไปเลยครับเพื่อนๆปุ๊บหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเราก็สามารถจะตั้งตั้งชื่อได้นะครับว่าจะให้น้องเขาชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับเหมือนถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นสักสองตัวเราก็สามารถตั้งชื่อว่าห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องนั่งเล่นสองห้องนั่งเล่นสามนะครับผมแต่ละเครื่องเราก็สามารถจะสลับได้นั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถจะสลับไปหน้าหน้าอีกหน้าหนึ่งก็คือสลับไปที่หน้ากล้องใหญ่นั่นคือเหมือนเมื่อกี้ที่เรากดผ่านนั้นนะครับเราจะไปดูในห้องไหนห้องไหนห้องไหนเราสามารถเลือกได้เลยและในห้องนั้นมีกี่ตัวเราก็สามารถเลือกได้อีกนะครับเหมือนกล้องวงจรปิดตัวใหญ่ๆที่เราเห็นเขาติดตั้งกันนั่นแหละนะครับอ่าแล้วเราก็กดถัดไปเลยครับเพื่อนๆผมใช้ชื่อนี้แหละอ่าเราก็สามารถที่จะแชร์อุปกรณ์นี้นะครับผมให้ทั้งบ้านได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะแชร์เฉพาะอุปกรณ์นี้นะครับผมก็ได้เพราะตัวนี้เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีของทาง Xiaomi นะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับอันนี้ผมก็เริ่มใช้เลยนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเขาสามารถที่จะดูนะครับผมแบบเรียลไทม์ได้เหมือนที่เพื่อนๆได้ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมอ่านี่เนาะที่เราดูอยู่ตอนนี้นะครับเขาสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับเพื่อนๆหมุนยังไงเดี๋ยวผมจะหมุนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเราจะใช้เป็นตรงนี้ก็ได้นะครับที่ปุ่ม control นะฮะนี่ผมจะ control ให้ดูหมุนซ้ายปุ๊บมาเห็นผมได้นะตุ๊กแกนะฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็หมุนกลับนะฮะอ่า ปึ๊บ หมุนได้เลยนะนี่ฮะหมุนไปอีกนะเนี่ยก็สามารถหมุนได้หมดเลยนะก็หมุนกลับได้ฮะปึ๊บอ่าให้อยู่ตรงกลางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะซูมได้นะครับในวิดีโอนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำนิ้วอย่างนี้ฮะแล้วก็ถ่างไหมฮะปึ๊บนี่ฮะเห็นกล้องเลยนะฮะแล้วก็ซูมกลับครับหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถแหงนหน้าขึ้นด้านบนก็ได้นะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่สีดำตรงนี้นะฮะอ่าแล้วก็หันลงครับปึ๊บ อ่าลงนิดลงนิดนะฮะกล้องของเรานะครับก็จะอยู่ที่บริเวณสีดำด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เนาะหมุนซ้ายปุ๊บสีดำก็จะหมุนตามเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าให้เพื่อนๆสังเกตตรงนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรายังสามารถที่จะโทรได้ครับเพื่อนๆซึ่งถามว่าโทรยังไงนะครับโทรที่ปุ่มตรงนี้ครับผมที่เป็นปุ่มนี้ ผมโทรให้แป๊บเดียวพอนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงเสียงมันดังอย่างนี้ครับเหมือนกันเลยครับเวลาเราโทรศัพท์นะครับมือเมื่อเราเปิดลำโพงอยู่ใกล้กันนะฮะเสียงมันก็จะดังแบบนี้แหละนะครับสัญญาณมันก็จะซ้อนกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอยู่ไกลๆนะครับเสียงชัดมากผมได้ลอง test แล้วนะครับเพื่อนๆเสียงชัดมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะถ่ายรูปได้ด้วยเนี่ยครับผมลองลองยกตัวอย่างกดที่รูปตรงนี้เลยนี่ฮะถ่ายรูปได้เลยแล้วก็กดถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับ ปึ๊บกดไปเลยครับ เราก็จะได้ทั้งเป็นวิดีโอนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งเสียงนะครับได้ทั้งทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับขอวนกลับมาที่เรื่องโทรอีกทีหนึ่งนะครับเขามีไมโครโฟนในตัวแล้วเขาก็มีลำโพงในตัวครับสามารถจะสนทนาได้นะครับผมเมื่อกี้เนาะคนที่อยู่ที่บ้านสามารถสนทนากับเราได้เราที่อยู่ นอกบ้านก็สามารถสนทนาได้นะครับผ่านทางตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดูวิดีโอย้อนหลังได้ครับเพื่อนๆซึ่งการดูวิดีโอย้อนหลังนะครับเพื่อนๆเพียงแค่ปัดขึ้นมาอย่างนี้ฮะ นี่นะครับเล่นซ้ำนะครับผมหรือดู ประวัติการเฝ้าระวังนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาสามารถจะเฝ้าระวังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทารกร้องนะครับผม ตรวจจับ เอ ไอ นะครับใบหน้าต่างๆนะครับเขามีความอัจฉริยะถึงขนาดนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูวิดีโอย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูก่อนดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นวิดีโอ real time อยู่นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวผมก็ทำการเล่นวิดีโอเลยครับเพื่อนๆนี่เนาะ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะดูวิดีโอย้อนหลังตอนไหนนะครับผมจะดูเป็นช่วงนี้นะฮะ อ่า แล้วผมก็ลองเข้าไปดูนะฮะกดไปเล่นเลยกดเล่นไปเลยนี่นะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมให้เขาดึงสัญญาณนะครับผมสักพักหนึ่งให้เขาดึงข้อมูลกันนะฮะรอสักครู่หนึ่งเนี่ยวิดีโอก็จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ การดูวิดีโอย้อนหลังก็จะประมาณนี้นะเมื่อกี้คือถ่ายไปด้านหน้าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากว่าเราสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้โทรได้คุยได้แล้วใช่ไหมครับเขาสามารถจะจดจำใบหน้าของเราได้แล้วใช่ไหมครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตอะไรเห็นอะไรไหมครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้ครับมันไม่มีเป็น สีแดงๆนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมี Night Mode นะครับเขาก็จะใช้เป็นอินฟราเรดนะครับในการที่จะ ถ่ายในตอนกลางคืนที่สามารถเห็นได้ชัดเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งมันดียังไงมันดีตรงที่ถ้าสมมติว่าไม่มีไฟสีแดงๆบริเวณนี้นะครับเวลาเรานอนกลางคืนหรือเราเก็บไว้ในบ้านนะครับแสงมันก็จะไม่รบกวนเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าและหลังจากนั้นตัวนี้นะครับนอกจากมี Night Mode แล้วเรายังสามารถที่จะเคลื่อนย้ายพกพาได้สะดวกอีกด้วยนะครับอันนี้คือผมชอบมากนะครับพูดถึงว่าเรานะครับแนะนำว่าช่วงนี้ยุคนี้ด้วยนะครับควรมีติดตั้งไว้ที่บ้านคนละอันนะครับผมโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับหรือเพื่อนๆนะครับอยากจะเห็นผมรีวิวสินค้าตัวอื่นตัวไหนก็ได้หรือว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอื่นเกี่ยวกับทริคการใช้งานมือถือก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้มาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆว่าเฮ้ยอยากจะหาติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับตามร้าน เจ ไน ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ